สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันครับ เป็น Kicks e-Power รุ่น V นั่นเองนะครับ เป็นรุ่นที่ใครหลายคนกำลังสนใจนะครับ เพราะว่าราคาของเขาไม่สูงนะครับ แล้วก็ได้ฟังก์ชันที่เป็นจุดขาย เช่น กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยถึง หก ใบนะครับ เตือนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่ได้รถที่เหมือนรถไฟฟ้านะครับ และมีความประหยัดนั่นเองนะครับ เหมาะสมกับยุคนี้มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตัวรถจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรอบคันกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของ Kicks V ดูเผินๆภายนอกนะครับ จะไม่ค่อยต่างจากตัว วี แอล มากนักนะครับ ก็แทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของภายนอกนะครับ แต่จะมีที่แตกต่างก็คือในส่วนของด้านหลังนะครับ อยากรู้ว่าตัว V เป็นยังไงนะครับ ก็ดูที่ด้านหลังครับ ก็คือว่าจะไม่มีแผงนะครับ ทับทิมตรงนี้นะครับ ยาวนะครับ ซึ่งตัว V กับตัว วี แอล นั้นนะครับ ความต่างของเขาก็คือไฟนะครับของเขาเนี่ยจะแหลมออกมาแบบนี้เลยนะครับ ตามทรงของรุ่น Gen หนึ่ง นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่รุ่นแต่รุ่น วี แอล กับ Autech นั้นนะครับ ก็จะมีการออกแบบไฟท้ายขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็ทำให้นิสสันก็ต้องทำฝากระโปรงใหม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าต้นทุนสูงนะครับ แต่ว่าราคาถือว่าลดลงจากรุ่นเดิมเป็นอย่างมากนะครับ นี่ถือว่าเป็นความใจใหญ่ของนิสสันนะครับ อ่า ก็ถ้าเป็นรุ่น วี แอล นะครับ จะตัดตรงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่แผงทับทิมเข้าไปนะครับ เพื่อสะท้อนแสง จะได้ความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนอีกด้วยนะครับ อ่า มาดูกันต่อครับว่าฟังก์ชันนะครับที่น่าสนใจในรุ่น V เขามีอะไรบ้างนะครับ ยางยังให้ Continental เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เป็นยางแพงด้วยนะครับ และด้านในครับ ถุงลมนิรภัยมีถึง หก จุดด้วยกันนะครับ Airbag หก ลูกทุกรุ่นย่อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Kicks ในตอนนี้ครับไม่แปลกว่าทำไมเขาถึงมาแรงนะครับ มี Cruise Control นะครับ แต่รุ่น V ยังไม่ได้ Adaptive นะครับ Adaptive จะมีในรุ่น วี แอล กับ Autech เท่านั้นนะครับ อ่า คอนโซลนะครับ เกียร์นะครับ แผงคอนโซลเหมือนรุ่น วี แอล ทุกประการเลยนะครับ ไม่ต่างเลย นี่ครับ ก็มีการตกแต่งชุด Stylish Package นะครับ ก็จะมีแถบตัวอักษร Kicks แบบนี้นะครับ วัสดุ Piano Black นะครับ แล้วก็เป็นไฟ Ambient Light อีกด้วยนะครับ จะมีการไล่ขอบไล่สีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ถึง เจ็ด เฉดสีด้วยกัน อ่า ชุดครอบแต่งลำโพงแบบนี้นะครับมีมาให้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าครบครันนะครับ ก็ จะต่างจากรุ่น วี แอล ตรงที่เขาอาจจะไม่มี blind spot กับ ระบบ เตือนออกนอกเลนนะครับ ส่วนกระจก กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบตัดแสง ซึ่ง จะยังไม่ได้เป็นจอเหมือนรุ่น วี แอล นั่นเองนะครับ ก็คือแทบจะคล้ายกับรุ่น วี แอล ทั้งหมดนะครับ เบาะหนังโคเล่โมดูเร่ เบาะแบบไม่สะสมความร้อนนะครับ เช่นกันนะครับ คันเกียร์ก็จะเป็นแบบเดียวกับ Nissan Ariya นะครับ และแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ส่วนจอก็เป็นจอแบบ แปด นิ้ว ซึ่งรองรับทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ มาแล้วนะครับ Android Auto ก็สะดวกกับคนที่ใช้มือถือทุกค่ายเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของ Nissan Kicks e-Power นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสจะเจาะลึกให้มากกว่านี้นะครับ เนื่องจากว่าอีกสักครู่ผมจะต้องส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ